สวัสดีครับ สวัสดีครับ อาร์ตวิถีไทบ้านครับพามาตึกแหเขื่อนครับ ฝนตกมาน้ำน้ำไหลปลาขึ้นครับปลาขึ้นบ้านใครนี่ครับ วิถี วิถีชาวบ้านครับ นี่เขื่อนสิรินธรครับนี่ต้นน้ำเขื่อนครับ หาตึกแหหาปลานะครับ ผู้หมานผู้บ่เนาะกินข้าวปลาครับ ผมก็เปียกกับเปียกนะครับเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ ประสบการณ์ที่ดีหนึ่งปีอาจจะมีบ่กี่ครั้งนะครับเนาะเป็นเทศกาลตึกแหครับเบิ่งครับว่ามันเอาบุญครับเบิ่งคนครับคนว่ามันเอาบุญครับเนี่ยอู้อากาศดีหลายครับเนี่ยข้างบนนี้มันเป็นที่สูงนะครับเนาะเขาอยู่ฝั่งทางนั้นที่สูงครับน้ำสิไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเสมอครับปลาก็สิทวนน้ำจากเขื่อนนี่ขึ้นไปบ้านไกลนะครับข้างบนเป็นฝายไอ้ลงไปนี่ก็เขื่อนเขื่อนสิรินธรครับนี่เห็นทิวไม้ลงหนาครับมันสิลงไปเริ่มไปข้างนั้นครับเขื่อนอ้อมไปครับ ครับอำเภอพิบูลมังสาหารครับ มามาแต่บ้านนี่ครับขึ้นฝนตกหนักฝนตกแห้งครับ ฝนตกหนักฝนตกแห้งไปเบิ่งกันครับว่าเพิ่นได้ปลาอีหยังแน่เนาะครับเนาะผมก็ดังไฟดังไฟถ่าตึกแหในเขาเจ้าบ่เปลี่ยนนะครับ <laughs> ดังไฟถ่าไปเบิ่งว่าเพิ่นได้นี่ก็เป็นขวดน้ำดื่มครับเพิ่นได้ปลาอีหยังกันแน่นะครับเนาะนี่ครับนี่ครับแนวใดนี่นี่ครับหลายหลายชนิดครับ
เรียกปลาเขาตัวหนึ่ง
<laughs> นี่ครับ
ประคองไปตัวหนึ่งเห็นพอตัวลูกที่ดี
ครับ ช่องอาร์ตวิถีไทบ้านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมสิมีคลิปสาระดีๆนะครับเดี๋ยวคนเพิ่นก็มาเที่ยวมาเรียนมาปิกนิกนะครับเนาะส่วนใหญ่แล้วก็มาหาอยู่หากินนะครับ เป็นวิถีชีวิต ตั้งแต่ก่อนเก่านะครับเนาะเพิ่นก็สืบทอดรุ่นต่อรุ่นนะครับ ว่าเออยามนี้ฝนตกยามนั้นนี่สิมาหากินยามนี้เด้อตึงแหทอดแหยามนี้เด้อกางมองยามนี้เด้อมันสิได้นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกครับครั้งแรกในชีวิตที่มาตึกแหอันนี้นะครับเขื่อนสิรินธรนะครับโอ้บรรยากาศดีหลายครับ ผมอยากเห็นก้อนหินครับก้อนหินมีแต่ก้อนงามๆครับทรายเป็นหินทรายนะครับถูกกัดเซาะโดยธรรมชาติโดยเวลาโดยน้ำด้วยกระแสน้ำนะครับ มันเป็นแบบโอ้โหงดงามเหนือจินตนาการครับ <laughs> เหนือจินตนาการเลยทีเดียวคือว่าใส่คนเฮ็ดนี่คือสิบ่ได้ปานนี้นะครับ ความละเอียดของธรรมชาติ ความสวยงามอ่อนไหวของธรรมชาติของกระแสน้ำนะครับ พัดทรายเป็นริ้วเป็นริ้วครับนี่อยู่ข้างบนนะครับ งามแฮงครับงามแฮงครับเดี๋ยวผมดิ ให้เบิ้งอยู่ครับเดี๋ยวถ่ายรูปภาพนิ่งไว้ให้เบิ้งนะครับ ครับตอนนี้ครับอาวิถีไทยบ้านครับผมเนี่ยติดต่อครับเดี๋ยวที่พาเบิ้งไอ้ อาหารการกินครับนี่ อาหารการกิน นะครับ นี่ครับ เอาปลา ปลาริมหนองโอ้ ตอนนี้ครับเวลาบ่าย
นี่ก็ผาไว้
เกือบบ่ายโมงนะครับเกือบบ่ายโมงแล้ว หิวเขานะครับเดี๋ยวดึงเหียให้เพิ่นครับเหียติดต่อ นี่เพิ่นครับผลงานครับเป็นแต่ได้คุ้มค่ามุดป่ะ
เออ
ขึ้นมาก
จะ พวกมองนี่คนไร
เรียบร้อยครับ
พูดพูดยกคนมาได้พูดได้ถุง
ครับ <laughs> ผลงานผลงานครับนี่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 แนวแรงแรงง่ายเนาะครับตอนนี้ ครับ
ว่าว่า
กำลังเผาป่าครับตอน บ่ายเพิ่นก็สิเริ่มเมื่อยเริ่มล้ากันแล้วนะครับเนาะ
สวนใหม่
เดี๋ยวจะพาเบิ่งผลงานทางศิลปะของธรรมชาตินะครับ
ใหม่เลย
เอ่อ ผาหินครับร่องหินก้อนหินแต่ละก้อนมันสิงามถูกกัดเซาะด้วย น้ำกระแสน้ำกระแสในกระแสน้ำมีทรายนะครับไหล วนมันก็สิเป็นร่องหินอู้สวยงามจริงครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งครับพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ขอ กินข้าวก่อนกินข้าวเที่ยงครับกินข้าวปลาครับ ครับ
กินของมีปลา
กินข้าวไก่ปลาครับ
มีปลาได้นี่
<laughs> นี่ครับ
โอ้ยตายไม่วะล่ะไป
เคลียร์ปลาก่อนนะครับเด้อปลาใหม่เด้อถือเพิ่นให้ครับหายากครับอาจพา อาจวิธีที่บ้านพามากินข้าวครับ นี่ครับอาหารการกิน เผาปลากี้ปลาครับโอ้แซ่บครับ หาหายากครับบรรยากาศนั่นเนี่ยไปตามห้องอาหารมาเลยกินแนวนี้เลยครับ เจียว หอมแดง กลางปลา เจียว เกลือ กองไฟ ครับ แซ่บครับปลาสดสดแห้งครับ
ว่าสิหาแหใหม่หาแหแหลก
เป็นยังน้ำครับ จีเลย
เออมันแข็งหลายกี่
ใช่ครับ
พึกเพื่อเว้ย ปลาเขาก็ตำ
เราจะพาไปเบิ้งไอ้ ศิลปะของธรรมชาติกับพันไปแล้วครับ
ตำกับแบบว่าตำบ่ค่านะสอดไปเลย
ข้ากินเขาอยู่ หิวเขาไร
อ่อนบ่นวด ฮะ
ปลาแดกเบิดไปได้ตัวอยู่ครับ
ก็จะปลาสกัดขึ้นหาหกเส้นแม่น
ครับ
ต้น ซอย
ใช่ครับผมมาผัด มามาเหมือนนี้ผัดเลยครับ ความจริงว่าจะกลับบ้านนะครับ ผมพูดลุงเพิ่น มา มาตึงเหีย ตึงเหียเขื่อนนะครับ กี่มาจากกองไฟนะครับโอ้อากาศเย็นๆบ้านเนี่ย
โอ้ยยางไปโลลอยไปโลด
นี่ไม่บ้าน
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปแล้วก็ยิงขันน้ำเอา
แซ่บนะครับ อืมเหลือหลายตัวเลย โอ้ ฮ้อน ใส่ใบตอง
นั่นได้ยังมาเลยอยู่
ความสะอาดสะอ้าน
ว่าง ว่างสะดุ้งเขาเจ้า
อืมบ่มีหรอกครับ
เขาเอาน้ำบดอกยังมาเลย
วานคือสุบานแนบเขียนไก่หวนวานจะได้ซึ่งเลยเจอ
แต่เมื่อยเดี๋ยวผมเมื่อยไปหอดอยู่
แซ่บครับ ไปครับ
เมื่อยเดี๋ยวผมเอ้ย
ไปครับไปแล้วไปครับไปสองเบรกไปแล้วครับ ห่วงยางครับขาจีน้ำไปเลยครับ นะครับความม่วนความซื่นของคนไทยบ้านครับอยู่นี่ประมาณสามร้อยกว่าคนครับ ผู้ใดผู้บอนะครับเนาะ ผู้มันผู้ดีดวงดีดวง แหดีติดต่อครับ
มาปลาไปขายเด้อ
ครับ ป้าแก้ว สะเทือนน้ำสะเทือนบกครับนี่เพื่อจะเชื่อม ท่อน้ำมันเดินท่อน้ำมันกลางทะเลครับ ขี่เครื่องบินมาตึกเหียครับบ้านเกิด สำนึกรักบ้านเกิดนะครับเนาะ เงินเดือนเดือนละแสนกว่าบาท สามพันกว่าดอลลาร์ต่อเดือนครับมันคิดเป็นเงินไทยแสนกว่า เนี่ยเพิ่นมาขี่เครื่องบินมา มาตึกแหครับ เสียสละเวลา
อยู่ทาง
บริบริษัทยังครับเอา
ฮะ
บริษัทยังครับ
ใส่เต็ม
ไซเป้มเจ็ดพันครับไซเป้มเจ็ดพันเขาเบิ่ง YouTube ได้ครับแต่ว่าก่อนที่เขาไปเบิ่งไซเป้มเจ็ดพันเขาเบิ่งอาร์ตวิถีไทยบ้านก่อนครับ <laughs>
หมดน้ำให้เด้อบาดนี้ทุกบ้าน
แซ่บครับเรื่อง ครับมาเลยครับกินเขากินเขาป้า โอ้ผมเกิดมากเขาก็ เดี๋ยวมาบรรยากาศแนวนี้นะครับเนาะ บรรยากาศก็เป็นมาต้นเขื่อนที่ท่านนะเนี่ย เพราะต้นเขื่อนทั้งนี้ครับ ลงไปตามน้ำไหลลงไปเนี่ย นั่นเป็นเขื่อนนั่นมันบ่ลุง เป็นโตเขื่อนนะครับเนาะ
เขื่อนใหญ่
ครับโตเขื่อนไง ผ่านสวนสวนยางเลยครับไป ครับ บางคนครับ คนมาหลายเลยครับ มาเอาบุญครับ เสียบครับผมกับพันลูกไปใส่ดอกเพิ่นไปบ้านแหก่อนผมกินอยู่นี่แหละ แซ่บครับ ปลายังก่อนเนี่ยคุณลุง คุณลุงปลายังก่อนเนี่ย
ปลา กลางก็ไป ไปไปกุลาม
คุณล่ามคุณล่าม
ปลากุลามสกาง แซ่บครับกลางตัวไว้ คันย่านกลางข้าข้อ ก่อนกินปลาหม้อนี่ เพิ่นมีวิธีแบบแก้เคล็ด ก่อนกินปลาหม้อนี่กลางตัวใบนี่ผมให้เบิ่ง ไม่ให้เบิ่งนะครับนะ ไม่ให้ ย่ามหาบ่มีนะครับ อืม อืมครับ กลางตัวใบนั่น นี่นี่กลางตัวใบ นะครับก่อนจะกินปลา ว่ามีกลางเลยให้ห้องเมียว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 นะครับ ไม่มีติดคอครับไม่มี ติดคอไม่มีครับ ห้องเมียวเมียวเมียว ไม่มีกลางติดคอครับ มันพาบ้านน้องครับเนาะ แซ่บครับพี่น้อง ไม่มีเครื่องปรุงอย่างหรอกครับมีเกลืออย่างเดียว เกลืออย่างเดียว เกลือกองไฟนะครับเนี่ย หอมแดงเสียเกลือครับนี่ การถนอมอาหาร คงความสดใหม่อยู่ตลอดเวลา หาปีสิบปีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่องอาร์ตวิถีไทบ้านครับ กินต่อกันครับ ครับเดี๋ยวผมพาเบิ่ง ธรรมชาติสรรสร้างศิลปะครับ ศิลปะ เบิ่งนี่ครับ ความงามครับ ศิลปะใต้โลกครับ สรรสร้างด้วยการกัดเซาะ ของน้ำนะครับ ธรรมชาติมากกว่า โอ้หลายร้อยหลายพันปีครับครับ โขดหินครับ นี่ครับ ธรรมชาติสรรสร้างความงามทั้งนั้นนะครับเนี่ย ครับนี่ครับ ครับเป็นถ้ำหม้องใดแข็งก็อยู่หม้องใดอ่อนก็ถูกกัดเซาะนะครับ เป็นรอยเป็นหลุมเป็น เว้าเป็นแว่งไปนะครับ นี่ครับ ผมนั่งนั่งนั่งเบิ่งได้เบิดมื้อครับแบบนี้ นั่งเบิ่งชื่นชมความงามของธรรมชาติผมนั่งได้เบิดมื้อครับแบบนี้ นั่งเบิ่งได้เบิดมื้อครับข้าวบ่กินก็ได้ครับ โอ้มาคุ้มคุ้มแรงครับคุ้มแรง เบิ่งสิครับ ความละเอียดอ่อนของเส้นสายครับ สุดยอด ถ้าน้ำมัน ถ้าน้ำมันขึ้นมานี่นะครับแถวนี้มันสิเป็นน้ำหมดเลยนะครับ เป็นน้ำหมดเลยหม้องอยู่นี่ จอดทอดเจอป่า เป็นน้ำหมด ถ้าน้ำมันขึ้นแรงๆนะครับฝนตกหนัก นะครับเบิ่งครับ ความงดงามของธรรมชาตินะครับสรรสร้างไว้ ใต้พื้นดินใต้พื้นโลกมากกว่าหลายร้อยหลายพันปีนะครับเนาะ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งครับนี่กินข้าวอิ่มแล้วว่าหั้นนี่ก็ ใส่ปลาไปหลายตัว นะครับแต่ก็ตัวบ่ใหญ่นะครับเนาะนี่เบิ่งนะครับ สิให้คนมาเฮ็ดจั่งซี้ ก็ยากครับบ่แม่นถามว่าเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้อยู่ครับแต่ว่าก็ยาก นะครับธรรมชาติสรรสร้างมาแล้ว โอ้ย นั่งเบิ่งแล้วจินตนาการเด้อครับว่ามันเป็นรูปหยังนะครับ เก้าหนึ่งเก้าสองบ่นะครับจินตนาการเอาครับ <laughs> ผมก็ บ่ได้ ว่าหยังดอกครับโควิดสิบเก้าสิบแปดก็ได้นี่ครับ นี่ครับ วิถีชีวิตคนตึกแห คนหลายนะครับเนี่ย สามร้อยกว่าบ่อยู่ครับสามร้อยกว่าคนบ่อยู่ กินข้าวแซ่บครับ นับ บ่ได้เลยว่าผมได้กินข้าวป่าแบบ นี้มาโดนหลายปีปานใดนะครับอันนี้ก็เป็น ครั้งหนึ่งในรอบหลายปีนะครับเนาะ แซ่บครับ ลมแรงครับฝนตกรินลงเม็ดแหน่นิดหน่อย บรรยากาศวิถีชาวบ้านครับ กดไลก์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องอาท วิถีไทบ้านนะครับ พากินข้าวป่าบ่พา เฮ็ดการเกษตรปลูกหญ้าเลี้ยงวัว เฮ็ด คอกไก่เลี้ยงปลา เดี๋ยวพาไปเบิ่ง หม้องเลี้ยงปลาดุกผมนะครับ บ่แม่นของผมดอกของพ่อผม นี่ครับ อันนี้ก็อาจเป็นก้อนหินที่แบบว่า บ่ค่อยรุนแรงทาง บ่ได้บ่ค่อยรุนแรงทางอารมณ์ครับเบิ่งแล้ว ร่มรื่นดีครับร่มรื่นดีเพราะว่ามันมีความ โค้งความมนความ เรียกว่าสุขุมในตัวครับ บางหม้องก็ สิมี สิให้อารมณ์ความคิดจินตนาการแบบว่า รุนแรงครับ แต่ว่าก้อนนี้ก็โอ้โฮ ให้ความสุขุม ร่มรื่นตาครับ อ่ะเดี๋ยวพามาเบิ่งหม้องตึกแหอีกเทื่อหนึ่งเนาะ นะครับหลังจากกินข้าวแล้วก็ มีเหื่อมีแรงนะครับ เป๊กเหล้าเป๊กยาพอได้กำลีกำลังนะครับ ลงน้ำกันต่อครับผม